ถ้าใครกดไลค์ขอให้มีแฟน แต่ถ้าใครไม่กดไลค์ขอให้โสดต่อไป วันนี้ผมได้ไปขอสมัครเข้าแก๊งแห่งหนึ่งใน Brookhaven ซึ่งแก๊งนี้มีแต่สีชมพูเท่านั้นเอง สมาชิกในแก๊งทุกคนต้องแต่งตัวเป็นธีมสีชมพูเท่านั้น หัวหน้าแก๊งถึงจะรับเข้าแก๊ง และแก๊งนี้ก็ไม่รับผู้ชายด้วยรับแต่ผู้หญิง และทันใดนั้นเองหัวหน้าผมได้เป็นอะไรไม่รู้ และได้เข้าโรงพยาบาล โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกับหัวหน้าแก๊งของเรา และหัวหน้าแก๊งเราจะรักษาหายหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย แก๊งสีชมพูเหล่านี้ โอเค ไปดูกันเลย โอ้ไม่นะ ฉันเจออะไรเนี่ย แก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊ง <laughs> มีปิ๊งปิ๊งด้วย เฮ้ย เราจะมาขอเข้าแก๊งหรือปะเนี่ยแก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊งหัวหน้าอะไรนี่ เจ้าของแก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊ง เฮ้ย เราอยากมีแก๊งจังเลย แก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊ง จะได้เข้าแก๊งไหมเนี่ย เราขออยู่ด้วยได้ไหม จะเปิดประตูให้ผมไหมเนี่ย เราอยู่หน้าบ้านเธอ นี่ไงหัวหน้าแก๊ง มาเข้าแก๊ง <laughs> ได้ปะ เข้าไปในบ้านสี่โหเขาพิมพ์ในอันนี้แบบนี้เลยแกบอกให้เข้าไปในบ้าน แต่แกล็อกบ้านคืออะไรอะ แต่เขาแต่อะไรเขาพิมพ์อะไรพิมพ์ในช่องชื่อเลยเว้ย อะไรหรอ ต้องเป็นผู้หญิงนะ ได้ แป๊บนะ นี่ไงฉันเป็นผู้หญิงแล้ว ฉันแต่งตัวตรีมสีชมพูแล้ว ไอ้เขาเขียนใหม่ละ ต้องแต่งตัวสีชมพูนะ เรามาแล้ว เข้าได้ยังอ่ะเคเข้าได้อะไรเห็นแวบๆเขาพิมพ์บนหัวชื่อเขา ทำไมแกไม่พิมพ์ในแชท <laughs> แกไปพิมพ์ในหัวชื่อ เอ้าทำไมคนนี้เขาเข้าได้เขาแต่งตัวเป็นสีฟ้า อ๋อรู้แล้ว น่าจะเป็นอะไร โอ้ย ดูไม่ทัน แกจะรีบเดินไปไหนวะ น่าจะเป็น โอ้โห ห้องเขาตกแต่ง สีชมพูเต็มเลย อะไร ฉันหลงทาง ดู GPS ไง ถ้าหลงทางอ่ะเข้าใจปะ ถ้าหลงทางก็ต้องดู GPS เป็นครับ อะไรมาหาเธออะไรวะ ประเด็นคือผมออกจากบ้านไม่ได้ หัวหน้าขังไว้ เราชื่อมีมี่นะ ตามมา อะไรหัวหน้าบอกให้ตามมา ตามไปไหนหัวหน้า อู้เขามีห้องใต้ดินเหรอเนี่ย เฮ้ย บ้านนี้มีห้องนอนใต้ดินเหรอ อย่าบอกนะห้องนี้ห้องผม ห้องหนู เธออยู่ห้องนี้แน่เคเค โอ้ไม่ อันนี้เป็นห้องผมเหรอเนี่ย ได้เลย ขอบคุณมากๆเลย เราชื่อพลอยลุงนะ โอ้ ชื่อน่ารักจังเลย ค่ะค่ะเอ้ยก็ใจดีมากๆเลยเขาให้เราอยู่บ้านด้วยนี่เนี่ย แก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊งตามสบาย โอ้โห ตามสบาย แสดงว่าก็น่าจะปล้นเซฟได้ตามสบายเลยหรือเปล่าวะ อันนี้เป็นห้องคนอื่นหรือเปล่า นี่ท่านผู้ชมผมติดป้ายไว้แล้วห้องมีมี่อย่ามีใครมายุ่งห้องฉันโอ้โหอยู่ห้องใต้ดินเลย <laughs> อันนี้ใครวันนี้ค้างคาว <laughs> ปีกค้างคาวมันเลยทีเดียวโอ้แล้วกิจะล็อกบ้านทำไมเนี่ยหัวหน้าแก๊งปิ๊งปิ๊ง จะไม่ได้ออกจากบ้านนะเนี่ยโหแต่ขยันใส่ไฟมากๆเลยเว้ย หัวหน้าแก๊งปิ๊งปิ๊งฉันไปไหนละอยู่ไหนนี่ไงตู้เซฟ ปล้นเลยดีปะเนี่ย ไม่ปล้นหรอกเราจะมาใช้ชีวิตแบบสีชมพูกันนะท่านผู้ชมเราวันนี้ อะไรเขาพิมพ์เธอ อ๋อคนนี้เขากำลังแต่งตัวอยู่แก๊งสีชมพูเราหัวหน้าคะเอ้ากำลังจะบอกเปิดประตูอ๋อกำลังจะบอกเปิดประตูเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วแกเปิดประตูแล้วแก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊ง แนวไหนวะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะอันนี้แก๊งสีม่วงปิ๊งปิ๊งอีกเหรอ เอาไม่ใช่นี่วะ รับยามเฝ้าบ้านมีที่นอนมีอาหารให้กิน นึกว่าแก๊งสีม่วงปิ๊งปิ๊งอีกไม่ใช่นี่วะ <laughs> อู้ก็ตกแต่งบ้านเขาเป็นสีชมพูเลยเว้ยท่านผู้ชมเว้ยแก๊งเราต้องทำอะไรนี่ เอ้าล็อกบ้านอีกแหละ ล็อกบ้านอีกเลยเหรอแกออกมาจากบ้านแกก็ล็อกบ้านหัวหน้าอะไรเนี่ยเปิดบ้านไม่ได้หรอหัวหน้า มันเข้าออกไม่สะดวกนะหัวหน้าดูเขาเข้าไปเขาจะล็อกปะ ล็อกปะ น่าล็อก ล็อกบ่อยขนาดนี้คนที่ล็อกบ้านบ่อยขนาดนี้เป็นของคุณนะฮะ ผมเข้าเมืองกันไว้ท่านผู้ชมมาตรวจตราในเมืองว่ามันเป็นยังไงนะช่วงนี้เมืองเรามันสงบสุขหรือเปล่าผมมีคนมาตั้งป้ายเยอะแยะผมมาโซนด้านนี้อะไรเนี่ย นายกพลอย นายกพลอยเหรอบ้านหลังนี้จะคนไทยวะท่านผู้ชมเขาเข้าไปไหนอยู่บ้านวะเนี่ย กดกิ่ง หาคนเข้าแก๊ง น่าจะไม่อยู่ไอ้นี่ไงเจ้าของบ้านเขาที่ผมไปกดกระดิ่งเมื่อกี้อุ้ยขับรถดูหน่อยดีโอ้มาให้เกือบชนฉันแล้ว เอ้า ผมกำลังวาร์ปมานี่ชายคนนี้โดนแบนจากบ้านหลังที่20 <laughs> ผมกำลังจะกลับบ้านหัวหน้าผมเมื่อกี้ <laughs> โดนแบนเวนครับอะไรออกไปก่อนค่ะ แค่โดนแบน ถ้าไม่อยากสาวน้อยคนนี้เขาแต่งตัวอยู่ประมาณ8 ล้านนาทีแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ แต่งโคตรนาน แกจะเอาชมพูทั้งตัวเลยเหรอ ท่านผู้ชมผมแต่งตัวใหม่แล้วเว้ยนี่สีชมพูผมสีชมพูเว้ยแล้วก็กระเป๋าด้านหลังสีชมพูเป็นไง เราต้องเข้าทีมแก๊งเราดิใช่ป่ะอย่าบอกนะคนนี้ก็สมาชิกแก๊งเราหรอเนี่ย จูงน้องแมวมาด้วย ออกไปเขาไล่อะไรกันวะในด้านนี้ก็มีแก๊งหรือเปล่าชายคนนี้โดนแบนอ๋อสรุปแกโดนปลดแบนแล้วเหรอแก๊งเราทำไรดีหัวหน้า แก๊งสีชมพูทำไมผมฉันมันเข้มจังวะเปลี่ยนทรงผมอีกปะเนี่ย ไม่เปลี่ยนหรอกก็ทรงนี้แหละ <laughs> สีนี้เลยไปทะเลไหมหัวหน้าบอกเขาพิมพ์แชทเขาพิมพ์แต่ในตรงชื่อเขานะท่านผู้ชม <laughs> เขาไม่ได้พิมพ์ในแชททั่วไป เลยจะอ่านยากๆหน่อยไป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  ชวนกันไปเที่ยวแล้ว อะไรปิดอยู่ค่ะ เจ้าของโรงแรมว่าบ้านหลังนี้เขาน่าจะเปิดโรงแรมโอ้ my god โรงแรมสุดหรูเหรอเนี่ย สรุปจะไปไหมเนี่ยหัวหน้า แก๊งเราทำไมมีแต่คนยืนนิ่งๆอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครเดินเล่น <laughs> เดินอะไรเลยนะวิ่งอย่างเดียวเว้ย ฉันนี่วิ่งอย่างเดียวคนอื่นเขานิ่งกันหมดนะ ปะก็ไปทะเลกันไหมหัวหน้าบอกก็ไปนี่ไงผมก็พิมพ์ไปไปตั้งหลายคำแล้วเนี่ยไปปะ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 เนี่ย สรุปจะไปไหมหัวหน้าแก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊ง <laughs> ชื่อแก๊งทีไรฮาทุกที หัวหน้าเราเอารถมาแล้วท่านผู้ชมผมต้องขึ้นรถกับหัวหน้า แล้วที่เหลือแกยืนอะไรกันนะไม่ขึ้นนี่หัวหน้าผมจับใส่รถเลย เป็นไงล่ะ skill การจับคนใส่รถหัวหน้าผมใช่ไหมสาวน้อยคนนี้เขาอยู่แก๊งหรือเปล่าไม่รู้นี่หัวหน้าผมจับใส่รถเอาไม่โดน เฮ้ยแล้วใครมาชนกันเนี่ย เฮ้ยอยากมีเรื่องกับแก๊งสีชมพูปิ๊งปิ๊งหรอไม่ได้นะแกกระโดดออกจากรถทำไมนี่เจ้าแม่สาวน้อย ไปเราฉันจะไปเที่ยวทะเลเลยเขาแก๊งเราทำไมมีแค่3คนเนาะที่แรกผมนึกว่า4คนนะท่านผู้ชมแก๊งเราคนน้อยไปเที่ยวทะเลขี่รถลงน้ำเลยเหรอใจเย็นดิหัวหน้า <laughs> มาแล้วโอ้โหมาถึงสมาชิกแก๊งเราว่ายน้ำเลยโอเค ใช้ชีวิตแบบแก๊งสีชมพูอะไรวะในแชทตอกในบ้านอะไรวะ สนุกมากๆเลยหิวหิวหิว <laughs> ว่ายน้ำนะท่านผู้ชมนี่ว่ายน้ำ skill ว่ายน้ำอันพลิ้วไหว เหนื่อยจังเล่นน้ำเสร็จ ทำอะไรต่อดีหัวหน้าเฮ้ยนี่ใครเนี่ยแกมาไงเนี่ย แกอยู่แก๊งสีเขียวเหรอ แต่หัวหน้าแก๊งผมไปไหนอะหน้าผมนู่นไปเอาเรืออยู่นู่นก็นึกว่าหัวหน้าผมแปลงร่างเป็นเจ้าแม่สาวน้อยเฮ้ยแกทำอะไรเจ้าแม่สาวน้อยแกถือมีดถือปืนทำไมอะ เฮ้ยหยุดยิงดีอ้าวแล้วเขาก็ไปขึ้นเรือกับหัวหน้าผมเอาหัวหน้าผม เฮ้ยไม่นะเขายิงหัวหน้าผมใครอา มาถือปืนอะไรหัวหน้าผมบอกหยุดเดี๋ยวนี้เอาไม่ใช่หัวหน้าเนอะสมาชิกแก๊งเรา หัวหน้าผมเขาไม่พิมพ์ในแชทเอาหัวหน้าจะกลับแล้วเหรอไม่บอกไม่กล่าวกันเลยหัวหน้าผมไปแล้วจะไปแล้วเขาบีบแต่เรียก <laughs> จะกลับกลับอย่างเดียวนะไม่บอกกันเลย <laughs> แนวไหนมาแก๊งสีชมพูเหรอเอ๊ะทำไมตรงนี้ไฟไหม้วะแวบๆมาแล้วกลับจากทะเลแล้วอะไรเขาบอกเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนนะก็จะมีเพื่อนเขามาเข้าแก๊งอีกเลยหิวข้าวจังเลยหัวนะ อะไรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทะเลอะไรแบบหัวหน้าทำไมไม่ชอบพิมพ์ในแชทหัวหน้าเขามาเสิร์ฟกับข้าวแล้วทำไมเธอไม่พิมพ์ในแชทหรอทำไมเธอพิมพ์แต่ในตรงชื่ออู้อร่อยมากๆเลยหัวหน้าดูแลเราดีมากเลยกินข้าวกับหัวหน้าสองคนอีกคนเขาบอกเขาไปรับเพื่อนนะมาหรือยังวะใช่คนนี้หรือเปล่าวะ อ้าวแล้วใครนี่ตัวละครเพิ่มมาอีกแล้วเหรออ้าว เหมือนจะเป็นแต่งตัวแบบแม่บ้านหรือเปล่าเอาหายไปไหนเยสอะไรวะ โอ้สมาชิกแก๊งเรามาเพิ่มแล้วเหรอเนี่ยโอ้แก๊งสีชมพูไม่พอคนนี้เขาดื่มน้ำสีชมพูด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆอะย่อยจังเลย เอ้าได้ยินเหมือนเสียงระเบิดวะเทปโดนปล้นปะเนี่ย เอ้าไม่ใช่นี่หว่า เอ้า หัวหน้าผมเป็นไรไม่นะ ใส่รถเข็นใส่รถเข็น โอ้ไม่หัวหน้าฉันส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลโอ้หัวหน้าล็อกบ้านอีกออกจากบ้านไม่ได้เอาหัวหน้าเปิดประตูเองเลยเว้ย หัวหน้าเป็นไรเนี่ย ต้องรีบเอาหัวหน้าไปส่งโรงพยาบาลช่วยด้วย เป็นไรมากไหมหัวหน้า อย่าหนีไปนะอะไรวะ นอนลงดีหัวหน้าเป็นอะไรหรอหัวหน้าทำไมผิวสีส้มเลยเนี่ยเอายาไปกินนะหัวหน้า กินจะได้หายเร็วๆกินหรือยังเนี่ยหัวหน้า มีอารมณ์มาถือป้ายอะไรหัวหน้า <laughs> ทำไมหัวหน้าเป็นผิวสีส้มอ่ะหัวหน้าเอากล้วยไปกินเผื่อหาย นั่งเฝ้าหัวหน้ากันนะผู้ชมอะไรฉันโดนระเบิดอะไรเห็นแววๆก็พิมพ์ในป้าย โอ้พระเจ้าโดนระเบิดแล้วเนี่ยตรวจร่างกายหัวหน้าแป๊บนึง ตรวจร่างกายตรวจร่างกายโอ้ไม่น่าจะเป็นแผลผุพองนะ เป็นแผลเยอะเลยล่าสุดผมเป็นหมอแล้วเนี่ยอะไรวะ <laughs> ไม่นะ หน้าเขาถือป้ายเหมือนจะไปให้เรียกเพื่อนๆมา ได้เดี๋ยวผมจะไปเรียกเพื่อนๆมาเพื่อนๆอยู่ไหนกันหรอ หัวหน้าโดนระเบิดตอนนี้อยู่โรงพยาบาลไปเยี่ยมหัวหน้าที แล้วเข้าไปไหนกันหมดว่าแก๊งสีชมพูปิงปิงเราเอานี่ไงเข้ามาแหละไปเยี่ยมหัวหน้าไปเยี่ยมหัวหน้า เอาไปเยี่ยมหัวหน้าไปโรงพยาบาลเธอไปไหนอะ หัวหน้าโดนระเบิดพวกนี้ไม่รู้เรื่องเลยหัวหน้าโดนระเบิดไปดูหัวหน้าหน่อยออกไปสวัสดีอะไรวะ หัวหน้าเจ็บหนักเลยหัวหน้าแก๊งไม่อยู่เขาบอกก็บอกว่าอยู่โรงพยาบาลแกไม่อ่านแชทเหรอเนี่ย หัวหน้าโดนระเบิดอยู่โรงพยาบาล ไปดูหัวหน้าด่วนด่วน มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไปเยี่ยมหัวหน้าไปเยี่ยมหัวหน้าเฮ้อบอกฟังแล้วเว้ยแกไม่เชื่อฉันได้ไงเนี่ยหัวหน้าอยู่โรงพยาบาล หัวหน้าบอกให้มาเรียกสมาชิกแก๊งแกก็ไม่อ่านแชทโอเค ตามมาตามมา มานี่ดี เอาดอกไม้มาเยี่ยมหัวหน้า ไม่ไหวแล้วเอายาไปกินอีก เอายาไปกินอีก <laughs> ผมพิมพ์อีกผิด no เขาบอกดีขึ้นยังหัวหน้าอีโมจิร้องไห้เขาพิมพ์ว่าอะไรวะเนี่ย ตอนนี้หายใจไม่ออก มีอะไรช่วยหายใจในนี้วะถังออกซิเจน รักทุกคนนะ เหมือนกัน หัวหน้าไม่นะเอายาไปกินอีกแต่ไม่ไหวแล้ว เอายาไปกินฉันให้ยาแกแล้วเนี่ยต้องรอดเธอต้องรอดนะหัวนะคนนี้เขาร้องไห้เลยท่านผู้ชม เอาร้องไห้กันทุกคนเลย ไม่นะหัวนะ อ้าวอีกคนหนึ่งเขาหายไปนู่นละหายไปไหนละเอามาร้องไห้อยู่ด้านนอก191ด่วนฮะ แกบาดเจ็บเรียกตำรวจนี่นะ เราเคยเป็นหมอหัวหน้าต้องรอดเขาบอกเรารักษาได้กินยาก่อนกินยาก่อนเชื่อเรา191แกโทรหา191เนี่ยนะ <laughs> เป็นไงบ้างแล้วใครเอาโทรศัพท์มาให้ผม <laughs> ให้ผมโทรเลยไหนช่วยเหลืออะไรโทรหาหมอไม่มีสักคนเลยมีตำรวจ <laughs> โทรหาตำรวจมีตำรวจ2คนในเมือง ฉันรักพวกเธอนะดีขึ้นยังมันจะหายเชื่อเราสิประเด็นคือโทรเรียกตำรวจตำรวจมาจริงๆ <laughs> ตำรวจมาจริงๆใครมาเล่นกีตาร์อะไรเนี่ย ช่วยหัวหน้าเราด้วยหัวหน้าโดนระเบิดฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะ ประเด็นคือคนมาเต็มเลยเว้ยท่านผู้ชม แล้วใครมาเล่นระเบิดอีกเนี่ยโอ้ยอะไรพวกแกเนี่ย โอ้ยเจ็บ <laughs> อะไรก็ถือไป พวกแกเล่นบ้าอะไรเนี่ยเอาหัวหน้าผมลุกจากเตียง <laughs> แสดงว่าหายแล้วงั้นหรอหัวหน้า เดี๋ยว ล่าสุดหัวหน้ามานอนอยู่ห้องนี้อีกแล้วเหรอ สรุปยังไม่หายหรอ กินยาอีกทำไมกินยาทำไมมันเซ็นเซอร์วะ กินยาอีกเวรกรรมโดนเซ็นเซอร์ แต่หัวหน้าผมลุกขึ้นแล้วเอายาไปกิน หัวหน้ากลับมายืนได้แล้วหายแล้วหรอหัวหน้า เย่หายแล้วน่าจะหายดีหรือเปล่าแล้วทำไมนั่งรถเข็นนะเก่งหัวหน้าผมน่าจะมานั่งรถได้แล้วท่านผู้ชมโอ้โหหัวหน้าผมหายแล้วแต่สำนักงานตำรวจของเราอะไรวะเนี่ยมีทหารด้วยไป แล้วใครมายิงปืนนี่แก๊งเราบ้านหัวหน้าไม่ใช่ทางนี้ ทางนู้นไม่ใช่เหรอ ไปผิดทางไม่ใช่ทางนี้โอ้แล้วทหารมาไล่ตามพวกเราทำไมเนี่ย <laughs> โอ้แกขี่อ้อมเวรกรรมเขาจะไปถูกแล้วแหละท่านผู้ชมนี่ไงเขามาถึงบ้านหัวหน้าแล้วแต่เขาขี่อ้อมมาดีๆไม่เป็นนะต้องอ้อมเอานะ <laughs> อะไรหัวหน้าพิมพ์แบบๆโอ้ยเจ็บ โอเคหัวหน้าเราก็ได้หายดีแล้ว อันนี้ใครวะเนี่ยแก๊งเราปะเนี่ย ไม่น่าใช่โอ้ไม่ละกลับมาบ้านที่เรารักแล้วบ้านสีชมพู กับแก๊งสีชมพูเรา หัวหน้าเราก็น่าจะหายดีแล้วหรือเปล่านอนพักผ่อนพักผ่อนหัวหน้า เธออะไรเขาเรียกผมล่ะ โอ้ไม่ ให้เราหรอเยอะจังเลยให้พวกเพื่อนๆด้วยนะโอเคค่ะ หัวหน้าเราพักผ่อนหัวหน้าให้เงินแล้วหรอนี่ละใครเนี่ย เกเป็นใครแก๊งสีลุงปะเนี่ยแก๊งเรนโบว์น้องฟอนเอาเงินไป แล้วก็ใครอีกวะยังไม่ได้เงินปะโอ้หัวหน้าล็อกบ้านอีกแล้ว แก๊งเราหายไปในคนหนึ่งวะอ่ะใครไม่รู้เอาเงินไป <laughs> ให้หมด โอ้ไม่แก๊งสีชมพูฉันมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับแก๊งสีชมพูเราก็ถือว่าหัวหน้าเราก็ น่าจะหายดีแล้วนะให้หัวหน้าเราพักผ่อนไป หัวหน้าเราใจดีมากๆทั้งพาเราไปเที่ยวเลี้ยงอาหารแล้วก็ให้เงินด้วยนะท่านผู้ชมหัวหน้าโดนระเบิดแล้วก็ดูแลหัวหน้าอย่างดีมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากไลค์ก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโลกนี้มีแต่สีชมพูสีชมพูปิ๊งปิ๊งโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายไปเร็วไปเร็วสีชมพูหล่อนี้ใครมาขับรถไหลอยู่เนี่ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว